สวัสดีค่ะ พบกันกับเพชรอีกแล้วนะ วันนี้มี วีออส หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบสี่ คันนี้เลย ไมล์นี่น้อย แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นถูกๆนะคะ อยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ ไปต่อกับเพชรให้จนจบคลิปเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาเริ่มกันที่ดวงไฟด้านหน้าด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ แน่นๆแบบนี้เลย สวยๆใสๆนะคะ ทุกคนใสกว่าอนาคตของเซลล์อีกนะคะ เออไม่ใช่นะคะล้อเล่นนะคะ ไฟสวยมากค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีแถมไฟตัดหมอกแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ภายนอกคือสวยค่ะ อันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ แถมไมล์ยังน้อยมากๆ แค่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ ความสีเต็มๆของมันนะคะ สีนี่ให้เต็มเลยแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวสันเหลี่ยมคมอยู่สวยๆครบๆแบบนี้ ชัดๆแบบนี้นะคะ ภายนอกดูใหม่มากนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นปีรถที่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ปีไม่ได้ลึกไม่ได้ใหม่มากนะคะ กลางๆนะ อันนี้ด้านนี้ก็ใสๆนะคะ แทบจะไม่มีรอยอะไรนะคะ ไฟคือใหม่มากอะความคุ้มค่าที่คุณจะได้ไปนะคะ แค่ด้านหน้าก็ถือว่าสวยมากๆแล้วนะคะ ดูตัวล้อกันค่ะ ล้อเป็นล้อของโตโยต้านะคะ ล้อจากโรงงานนะ คันนี้ แก้มยางนะคะ หกสิบ นะ หน้ายาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ แม็กขอบ สิบห้า ยางใหม่ๆ เงาๆ มันๆ แบบนี้เลยทุกคน ถ้ายางตัวนี้นะ ถ้ามีแตกลายงาก่อนปล่อยรถเราเปลี่ยนให้แน่นอนค่ะ มาดูซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อใหม่ๆ แบบนั้นเลย ไม่มี อ่า ไม่มีสนิม ไม่มีอะไรเลยนะคะ ใครที่อยากดูรถตัวจริงนะคะ มาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะทุกคน ถนนเสรีไทย เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือติดต่อเพชรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะ ให้ดูเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ดูสันเหลี่ยมตรงนี้ชัดๆแบบนี้นะทุกคน ฟิล์มติดมาให้แล้วสีดำแบบนี้สวยๆเลยนะรอบคันนะคะ กระจกเป็นของเดิมแท้จากโรงงานทุกบานนะ ดูภายในกันค่ะ สวยมาก โหเปิดออกมามีกลิ่นหอมๆอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นกลิ่นน้ำหอมนะคะ หอมมากค่ะ อันนี้เลย ตัวเบาะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำแบบนี้นะ เงาเงาสวยๆแบบนี้ทุกคน เป็นเบาะ ตัวเพชรเองก็ชอบเบาะหนังนะคะ เพราะว่ามันดูแลง่ายนะคะ นี่เลยค่ะ ความ ความใหม่ของเบาะคือสวยมากนะคะ มาดูต่อกันค่ะ อันนี้คอนโซลนะคะ ไม่มีรอยเลยนะ สวยกว้างๆแบบนี้เลยนะทุกคน มาดูค่ะ อุปกรณ์ ตัวนี้คู่มือรถยังอยู่นะคะ อันนี้เป็น โตโยต้า วีออส นะหนึ่งอ่า อันนี้เป็น วีออส นะคะ หนึ่งร้อยเก้าแรงม้านะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะคะ เป็นรถใช้งานมือเดียวนะ ถ้าทุกคนได้ไปก็คือได้ใช้เป็นบุคคลที่สองแน่นอน ไม่มีมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่มาแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นรถมือสองของแท้ค่ะ อันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคนมีเกียร์ต่ำไม่ถึงสอง สามระดับเลยนะ นี่เลยค่ะ อันนี้ที่ชาร์จแบตนะ มีแถมกล้องด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆเลยนะ ตัวกันแดด ตัวบังแดด สวยๆเลยค่ะ ระบบไฟนะคะ อันนี้ใช้ได้หนึ่งข้างนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราแก้ไขให้ก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าแน่นอนนะ แต่ว่าให้ดูภาพรวมๆนะคะ ความสวยของมันนะ นี่เลยค่ะ มาดูค่ะ ตัวเพจรถนะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวน็อตตัวนี้ไม่มีการพ่นสีเพิ่มมานะคะ หัวน็อตยังอยู่ที่เดิมอ่าเป็นของเดิมแท้นะคะ ไม่ไม่ได้มี รอยขันออกไป เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ รับประกันว่ารถไม่เคยชนข้างชนหนักมาแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อกันค่ะ มาด้านหลังนะคะ ภายในด้านหลังตรงนี้ ตรงส่วนประตูนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังเช่นกันค่ะ สวยมากอะ เบาะหนังแววๆเงาๆแบบนี้นะคะ นี่มีที่วางแก้วน้ำนะ แล้วก็ที่ใส่เอกสารนะทุกคนสองที่นะ ภายในสวยๆใหม่ๆนะคะ ตรงด้านบนด้านนี้นะคะ ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยคราบอะไรเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาค่ะ ตรงล้อด้านหลังนะคะ ล้อด้านหลังตรงนี้จะได้เป็นดัมเบรกนะทุกคน หน้ายางแก้มยางแม็กเหมือนเดิมนะคะ ดูความมันของยางค่ะ สวยมากนะคะ ดูซุ้มล้อด้านในด้านหลังนะคะ สวยค่ะ ความคุ้มค่านะคะ ถือใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มค่านะคะ ซื้อไปก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะทุกคน นี่เลยค่ะ สวยๆเลยนะ ไปต่อกันค่ะ นี่เลย ไฟนะคะ ด้านไฟท้าย แอล อี ดี แน่นๆแบบนี้เลยนะ มีแดดนิดนึงนะคะ อันนี้เซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ไฟด้านขวามือ เดี๋ยวจะไปเปิดกระโปรงให้ดูนะคะ กระโปรงรถนะคะ กระโปรงด้านหลังนะ นี่เลยค่ะ ตัวล้อด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ แก้มยาง หน้ายาง ขอบยางอะไรได้เหมือนเดิมนะคะ เป็นดัมเบรกเหมือนกัน ดูภายในค่ะ ไม่มีสนิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สีแทบจะไม่มีรอยเลยนะคะ สียังเต็มๆสวยๆนะคะ คือซื้อไปนี่คือใช้งานได้เลยยาวๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะ ไม่ซ่อมจุกจิกแน่นอนค่ะ รับประกันนะ แล้วก็ตัวเพชรยนต์เนี่ย บริษัทของเรานะ ถ้าซื้อไปเรารับประกันตัวรถนะคะ สามสิบวัน เอาไปใช้แล้วแบบว่า เอ่อ มีปัญหานะคะ ก็เอากลับมาให้เราดูแลได้นะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เรามีบริการให้เช่นกันนะคะ ไปดูต่อกันค่ะ อันนี้นะคะ กันศาสตร์นะคะ สวยๆแบบนี้เลย รถจะเป็นขาวดำนะคะ ตัวกระจกนะ ได้ของเดิมแท้จากโรงงานทุกบานนะคะ ยังมีโลโก้โตโยต้านะคะ ติดอยู่นะ นี่เลยค่ะ กระจกนะคะ ปรับออโต้ทุกบานนะทุกคน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เย็บด้วยด้ายตะเข็บดำแบบนี้นะ ไปต่อกันค่ะ เห็นหัวน็อตด้านนั้นไหมคะ ใหม่ๆนะ รับประกันนะ ไม่มีชนมานะคะ ไม่ได้เปลี่ยนประตูด้านด้านไหนเลยนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานทั้งคันนะคะ หัวน็อตเดิม สติกเกอร์อะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ของข้อมูลรถทุกอย่างนะคะ สวยมากนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ แถมเลขไมล์คันนี้นะ แปดหมื่นหกพัน เท่านั้นเอง แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ เจ้าของเดิมนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลย ไมล์ไม่ถึงแสนเลย ตัว แอร์แบ็ก จะมีให้แค่สองใบนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังนะ ใหม่ๆ สวยๆแบบนี้นะทุกคน ยังไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะ โลโก้โตโยต้าชัดๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ สวยมากนะ ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ถึงเป็นรถที่ปีเก่านะ แต่ก็ซื้อไปรับประกันได้เลย เพชรรับประกันได้เลยว่าใช้งานได้นาน ยาวนานมากๆ นี่เลยค่ะ ใครที่ตัดสินใจอยู่นะคะ เพชรบอกเลยว่าคุ้มนะคันนี้ สวยมากๆนะอ๋อเดี๋ยวลืมให้ทุกคนดูด้านหลังนะคะ ไปดูด้านหลังกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะ มีความแดดนิดนึงนะทุกคน ด้านในนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย วางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้ประมาณสองใบนะคะ แต่ว่าความหอมของรถคือหอมมากเลย เป็นรถผู้หญิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตัวเม็ดอาร์ค ตัวฝาท้ายนะคะ รับประกันได้เลยนะ ไม่มีชนหนักมานะคะ ไม่ได้มีเปลี่ยนฝาท้ายมานะคะ แถมมีไฟส่องสว่างให้ด้วยตรงนี้ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แม่แรงกัน ยังอยู่อุปกรณ์ครบครันอย่างนี้นะทุกคนยางอย่างนี้สวยๆอยู่เลย มาดูตรงนี้กันค่ะ เนี่ยของโรงงานทำมานะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะ รับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะ เนี่ยค่ะ ใครที่กลัวนะคะ กลัวว่าแบบไม่มั่นใจซื้อรถไปจะได้โดนรถที่แบบรถยำยำมาขายหรือเปล่า ให้มั่นใจเลยค่ะ ของเรานะคะ เปิดมาแล้ว ยี่สิบสาม ปีนะ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ แนะนำต่อๆกันมา ลูกค้าใหม่นะคะ แนะนำทุกคนเอ่อแนะนำเพื่อนพี่น้องนะคะ ให้เข้ามาซื้อต่อๆกัน เรารับประกันคุณภาพได้เลย ถ้ารถไม่ดีจริงนะคะ เปิดได้ไม่อยู่ อยู่ได้ไม่นานเท่านี้นะคะ นี่แหละค่ะ บริษัทนะคะ กว้างๆใหญ่ๆรถมีให้เลือกมากมายถึง สามสี่ร้อย คันเลยทีเดียว มีรับประกันหลังการขายให้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เลยเม็ดอาร์ค เห็นไหมคะ รอยเชื่อมต่อต่างๆ ของเดิมแท้นะคะ ของเดิมจากโรงงานนะ ใครที่ดูไม่เป็น ดูรถไม่เป็นสบายใจได้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะ ย้อมแมวมาขายนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจหาเต็นท์รถมือสองดีๆนะคะ ให้นึกถึงเพชรยนต์เป็นตัวเลือกแรกนะคะ ต่อให้คุณจะอยู่ต่างจังหวัดก็ตามนะคะ แต่ว่าเรามีรถสไลด์ส่งให้ลูกค้าถึงที่เลยนะ เป็นไงคะ ดูภายในดูภายนอกรอบๆกันแล้ว เหลือดูห้องเครื่อง เดี๋ยวเพชรจะพาไปดูห้องเครื่องกัน ไปกันไปกันเลยค่ะ มาค่ะ ต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ เครื่องนี้นะ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ อย่างที่แจ้งไป หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะคะ ตัวเครื่องยนต์ใหม่ๆสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีฝุ่นไม่มีคราบน้ำมันเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูดูไปพร้อมกันนะคะ ว่าตัวเครื่องจะเป็นยังไงนะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ พร้อมใช้งานนะทุกคนขึ้นเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ รอยต่างๆนะคะ สวยๆสมบูรณ์นะ ตัวหัวน็อตด้านใน ไม่มีรอยขันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยขันค่ะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพนะคะ ด้านนี้สวยๆนะทุกคน ตัวคานหน้าเดิมแท้แน่นอนค่ะตัวนี้ ตัวเครื่องยนต์ก็ของโรงงานแท้ๆนะคะ เพราะมีจุดแต้มสียังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่ได้มีจุดไหนที่เปลี่ยนไปนะ แต่เพนว่านะ ตรงนี้ หัวน็อตอันนี้มีการไขออกไป น่าจะมีการซ่อมซ่อมไปบ้างแล้วนะคันนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ จุดนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ แต่ว่าตัวเครื่องเราก็คือยังอยู่เช่นเดิมนะ อันนี้ก็รับประกันคุณภาพให้นะคะ ถ้าซื้อไปแล้วมีการมีปัญหาอะไรเนี่ย เรารับประกันให้ สามสิบ วัน ถ้าคุณเอาไปใช้แล้วมันมีซ่อมจุกจิกเนี่ย เอากลับเข้ามาเรารับซ่อมรับ ประกันให้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเอาไปเช็คแล้วว่ามันมีการชนหนักเปลี่ยนเครื่องออกมาเนี่ย ทางเพชรยนต์เรารับซื้อเต็มจำนวนนะทุกคนให้มั่นใจตรงจุดนี้นะ ถ้าคุณเอาไปตรวจไปเช็คแล้วพบว่ามัน มันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรที่เอ่อ ที่เราโฆษณาเอาไว้อะเอากลับเข้ามานะ เราซื้อรับคืนเต็มจำนวนนะ แต่หัวน็อตนะมันมีการไขไปจริงๆค่ะ แต่ตรงฝากระโปรงนะเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบนะ ตัวนี้ซีลนะคะเอ่อไม่ใช่ซิลิโคนนะคะ จิกเข้าไปยังเป็นรอยเล็บอยู่นะ แล้วก็สติกเกอร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือรับประกันเลยว่าฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะ แต่ เท่าที่ดูก็จะมีแค่จุดที่ว่าขันน็อตไปด้านนี้นะคะ แต่ตัวเครื่องเดิมนะคะ แล้วก็ให้ดูตรงนี้ค่ะ ตัวด้านในเห็นไหมคะ ก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ ตัวเครื่องนี้ก็คือเครื่องเดิมแท้จากโรงงานนะ ให้ดูจุดแต้มสีต่างๆนะ อันนี้เรารับประกันเรื่องคุณภาพ อ่า เรารับประกัน เอ่อ ตัวเครื่อง สามสิบ วันนะทุกคน เอาไปใช้แล้วพบปัญหานะ เอากลับเข้ามาเลยเราดูแลให้นะคะ แล้วก็เราก็รับประกันให้อีกว่าถ้าเกิดว่ามันชนหนักจริงๆอ่ะ แบบ ยำมาใหม่เลยอ่ะ เอากลับเข้ามาเราซื้อเต็มจำนวน เพชรยนต์รับประกันเรื่องนี้ให้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาดูรถนะคะ มาดูได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ เอ่อ ถนนเสรีไทย เขตมีนบุรี กรุงเทพนะคะ หรือติดต่อเพชรเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะ ทุกคนหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ สรุปกันอีกทีนึงนะ ไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน นะคะ ผ่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ หก หกพัน เริ่มต้น อ่า ผ่อนเริ่มต้นนี้ที่ประมาณ หกพัน นะคะ ราคาเต็ม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็น วีออส นะทุกคน วีออส หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ นะ นี่แหละค่ะ ดูภาพรวมๆแล้วถ้าใครสนใจนะคะ รีบๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพชรเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะมีรถดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ